เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยกับเมนูขนมมันสาคูอื่นนำมันเทศจำนวน
ก่อน
สามร้อย กรัมมานึ่งให้สุก ระหว่างรอก็แช่สาคูเตรียมไว้คู
สา
หนึ่งร้อย กรัมกับน้ำสะอาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พักไว้สัก สิบห้า นาที เมื่อมันสุกแล้วก็นำมาบดให้ละเอียด จากนี้ก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะมีมันบด น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียว แล้วก็สาคูนะคะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักแป้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะคะ ให้สาคูของเราดูดกะทิเข้าไปก่อน เวลานำไปนึ่งจะได้สุกได้ง่ายๆ ครบเวลาก็นำมาห่อกับใบตอง หรือว่าจะเทใส่ถ้วยตะไลหรือว่าใส่ถาดนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับในคลิปเราก็จะห่อกับใบตองแบบง่ายๆนะคะ พับหัวพับท้าย เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ขนมของเราก็จะสุกดีแล้วค่ะ ก็ยกลงจากเตาแล้ววางพักไว้ให้เย็นสนิท จากนี้ก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลย ตัวเนื้อขนมจะมีความเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ